ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ รูปหวิวเปลี่ยนชีวิต อเล็กซานดร้า อดีตนักกีฬาเรือพายคาซัคสถานดีกรีไม่ธรรมดา ภาพ อเล็กซานดร้า ทิสเลนอก ชื่อนี้อาจไม่คุ้นหูแฟนกีฬาบ้านเราเท่าใดนัก แต่หากเป็นที่ประเทศคาซัคสถาน บ้านเกิดของเธอแน่นอนร้อยทั้งร้อยจะต้องรู้จักถึงความโด่งดังของนักกีฬารายนี้ทันทีสำหรับ อดีตนักกีฬาเรือพายทีมชาติคาซัคสถานปัจจุบันหันหลังให้กับวงการกีฬาก่อนเบนเข็มสู่วงการนางแบบซึ่งแน่นอน อนมันสามารถทำเงินให้เธอได้มากกว่าหลายเท่าตัว แต่เห็นแบบนี้ใช่ว่าเธอจะไม่มีตำแหน่งแชมป์อะไรเลย เพราะเธอเป็นถึงเจ้าของตำแหน่งแชมป์เรือพายชิงแชมป์โลก World Rafting Championship เมื่อปี สองพันสิบหก อย่างไรก็ตาม ชีวิตของเธอมาพบกับจุดหักเหเมื่อตัดสินใจถ่ายภาพวาบหวิวริมแม่น้ำให้กับนิตยสารดังฉบับหนึ่งก่อนโดนโจเมต ตีอย่างหนักจากสังคมในบ้านเกิดจนทำให้ตัดสินใจอำลาวงการกีฬาซึ่งด้วยกระแสเซ็กซี่ของเธอทำให้ในปี สองพันสิบห้า และปี สองพันสิบเจ็ด เธอได้รับการยกย่องให้เป็นนักกีฬาที่เซ็กซี่ที่สุดในบ้านเกิดเหนือทัตยานาเดมยาโนวา นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติคาซัคสถานเลยทีเดียว ข่าวสั้นทันโลก